ครับก็มาถึงการทดลองที่ 10 นะครับ ก็คือตัวส่งสัญญาณแสงแบบต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีรายการอุปกรณ์ดังนี้ 1. ตัวต้านทาน 5 กิโลโอห์ม 2. ตัวต้านทาน 1 กิโลโอห์ม และ 3 50 กิโลโอห์ม แล้วก็จะมี VR นะครับ 50 กิโลโอห์ม 4 อิเล็กโทรไลต์ 1 ไมโครฟารัด และเซรามิก 0.01 ไมโครฟารัด IC เบอร์ 55 LED สีแดงนะครับ 5 มิล 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมี LED อินฟราเรด 3 มิล แล้วก็จะมี แบตเตอรี่ 9 โวลต์ แล้วก็ ขดลวดนะครับ 1 เส้นครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อวงจรนะครับ สรุปผลการทดลองที่ 10 นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นวงจรตัวส่งสัญญาณแสงที่เห็น ที่ตามองเห็นแบบต่อเนื่องนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น ให้เป็นวงจร astable นะครับ ที่สามารถทำให้ไฟกระพริบได้ด้วยการปรับ ตัว VR นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นการ ทำให้ ไฟ LED กระพริบต่อเนื่องนะครับ ก็จะมาเป็น ทำเป็นการกำเนิดสัญญาณนาฬิกา พอก่อน ตัว VR นี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวต้านทานที่มีตัวกำหนดความถี่ให้กับ IC เบอร์ 5 เมื่อความต้านทานของตัว ต้านทานปรับค่าได้ก็คือ VR นะครับ เปลี่ยนจะทำให้มีความถี่ของสัญญาณนาฬิกาที่ IC เบอร์ 55 กำเนิดมาเกิดการเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้จังหวะการกระพริบของ LED เปลี่ยนแปลงไปตามด้วยนะครับ ก็คือถ้า ต้องการเร็วก็สามารถปรับได้ที่วอลุ่มนะครับ